พิมพ์น้องพิมพ์
ยำยำ คือน้ำพิมพ์ไม่ได้ยินนะคะคุณแต่พูดว่าอะไร
เอาออกก่อนค่ะเอาออก เอาออกค่ะ
ตีตีตี
เอาออก เอาออกค่ะ อ่า ได้เวลาแล้วค่ะ
โอเคค่ะ
ไปค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้เด็กจิ๋ว ดี ไอ วาย ค่ะมากับช่วง ชิวเอานะคะ
เด็กจิ๋วชิวเอา
เด็กจิ๋วชิลเอาท์มากับช่วง ดี ไอ วาย
เด็กจิ๋วชิวเอาค่ะมากับช่วง ดี ไอ วาย ค่ะเพื่อนๆเห็นอุปกรณ์เหล่านี้คิดว่าเด็กจิ๋วจะมาทำอะไรคะ
เอ่อสลามค่ะ
พี่ค่ะแวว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 
ไปคะเด็กจิ๋ว
ถ้าหนึ่ง
อะไร เป็นอะไร
ทำช็อกค่ะช็อกอึกอึก
อ๋อชอบ
กึกกึกกึกช็อกค่ะอึก
ชอบ ชอบ
ตีปาก
ชอล์กสีค่ะชอล์กสีเรียกไว้เขียนกระดานเหมือนคุณครูอ่ะ
ติดตูด เอาแวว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 แล้ว ส่วนประกอบก็จะมีต่อไปนี้นะคะก็คือปูนปลาสเตอร์ค่ะ
ปูนปลาสเตอร์ไว้ทำอะไรรู้ไหมคะ
เอาไว้ปูนปลาสเตอร์ที่เอามาเขาไว้สร้างบ้านค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ ปูนปลาสเตอร์เอาไว้ทำพวกงานประดิษฐ์อะไรแบบนี้ค่ะ มันไม่แข็งแรงพอจะสร้างบ้านได้
เด็กจิ๋วไม่เคยเล่นปูนปลาสเตอร์เลยใช่ไหมคะ
ไม่เคยค่ะ
อันนี้นะคะคือสีค่ะ
เป็นสีเทมเปร่า เป็นสีน้ำหรือเปล่า เป็นหลอดๆแบบนี้ สีโปสเตอร์ อ๋อ โอเค
สีโปสเตอร์เรืองแสง
ไม่เรืองแสงค่ะอันนี้ อ่ะแล้วก็
อันนี้ค่ะก็จะเป็นน้ำ
น้ำเปล่าธรรมดา
อ๋อไม่ใช่น้ำธรรมดาใช่ไหมคะ
ธรรมดาไหม
ธรรมดาค่ะ
ธรรมดาเนี่ยแหละค่ะ ประปาเลยค่ะ
เปล วขั้นตอนแรกค่ะเราผสมน้ำกับปูนนะคะ ขั้นแรกค่ะปูนสองน้ำหนึ่งค่ะ
ขั้นตอนการตวงตักปูนเนี่ย เดี๋ยวคุณแม่ขอทำนะคะ เด็กทำต้องเละทั้งบ้าน แล้วก็มันจะเข้าจมูกด้วยค่ะ
อุ้ย เด็กจิ๋วเป็นไรคะ
กบแป้งฟุ้งเข้าตาค่ะ
ฮะหนูหายใจออกลูก
เอาสีสีนะคะ
ว้าว
อ่า ขั้นตอนต่อไปนี้เราตวงแป้ง ยี่สิบ ไม่ใช่แป้งพูดผิด ปูนปลาสเตอร์ ยี่สิบกรัมใช่ไหมคะ
เออ
เดี๋ยวเราก็จะผสมน้ำไป สิบ กรัม คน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 ต้องคนอย่างรวดเร็วไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแข็งใช่ไหมคะ แล้วก็สีบีบใส่ หลังจากนั้นเนี่ย อ่า น้องพิมพ์ เราก็เอาแม่พิมพ์ที่เราจะทำเป็นชอล์กเนี่ย มาเรียงก่อน แล้วเดี๋ยวก็เอาสีหยอดใส่ตามต้องการ ฟ้า เดี๋ยวเราทำสีฟ้าก่อน สีฟ้าก็ต้องให้มีรูปทรงทุกแบบที่ที่เรามีค่ะ จะได้ไม่ซ้ำไง ไม่ใช่ว่าลูกศรฟ้าหมดไง มันต้องมีหัวใจมีดาว อ่า อ่า ตอนนี้นะคะ เราก็เอาปูนมา อันนี้เราชั่งไว้ว่า ยี่สิบ ใช่ไหมคะ เราก็ใส่น้ำไปอีกสิบ เดี๋ยววัดกัน อ่ะ พิมพ์ดูนะ มันจะขึ้นว่าสิบไหมคะ นี่เรามีเครื่องชั่งไว้เลย อุ้ยเกินเกินเป็นสิบห้าไปแล้วอะค่ะ ช่วยด้วยค่ะ คุณแม่ใส่เกิน
แขมุนคะ
ขอโทษค่ะ นิดหน่อยเนาะ ไม่เป็นไรหรอก มันจะเหลวไปไหมคะ ขอปูนเพิ่มนิดนึงค่ะ เพราะว่าคุณแม่ดัน ใส่น้ำเยอะเกิน ขอโทษ อันนี้คือ พอคนแล้วมันจะร้อน น้องพิมจับดูสิ จับดูจับดู แปลกไหม
เฮ้ยร้อนนะ
ร้อน
หมดสกุชชี่เลย
มีกลิ่นด้วย เอาสีอะไรแล้วฟ้า ฟ้า ฟ้า บีบมาค่ะ บีบมาค่ะ เอา เอา เอาฟ้าเยอะ ฟ้าน้อย เอาคนเลยค่ะ พิมพ์คนเลย
เดี๋ยวเอาน้ำเงิน
สีน้ำเงินเดี๋ยวเขียนไม่เห็น ต้องสีอ่อนนิดนึง สีเข้มมันจะเขียนกระดานไม่เห็น ค่ะ เดี๋ยวนะ แม่พิมพ์เลอะอะไรไหมคะลูก
ต้องเร็วๆนะ
ไม่ต้องเร็วมากค่ะ พอดีพอดีอะค่ะลูก ไม่ต้องเร็วมากค่ะ
พอแล้ว
ไม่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 ต้องเร็วขนาดนั้นค่ะ ไม่ต้องเร็วขนาดนั้น
สีแดงนะคะหยอดเลยค่ะ
แผนกหยอดเหรอคะ
ไหนหยอดค่ะ
เราต้องตากทำเสร็จแล้วเราต้องเอาไปตากแดดนะคะ ประมาณ สองสาม ชั่วโมงเลยนะคะ ถึงจะถึงจะแข็งนะคะ
เสร็จแล้วนะคะเอาไปตากแดดสองชั่วโมงครึ่งนะคะเราแกะเลยนะคะ
แกะเลยค่ะ
ก็แกะเลยค่ะ
แกะได้ไหมคะ
อีสาไม่ได้ค่ะ
แกะอย่างนี้ค่ะ ปิ้นออกมา อุ้ยสวยค่ะ อุ้ยลูกกระเด็นค่ะ
ทำไมกระเด็นคะของนี้ไม่กระเด็น
เออปิ้นปิ้นออกมาวางเรียงเลยค่ะ เรียงอย่างนี้ สวยอุ้ยสวยอ่ะ
<coughs> yes สวย
มาช่วยกันแกะค่ะ
สวยสวยหนูชี้แกะแบบนี้เลย
อ่า เอ่อ ต้องปิ้นมันเป็นยางนะคะ แกะง่าย แกะง่าย มันเป็นยาง แกะปิ้นออกมาอย่างนี้ค่ะ
แกะง่าย
อ๋อ สีแดงเบี้ยวไปนิดนึงเนาะ แกะแล้วใช้ได้เลยไหมคะลูก
ใช้ได้เลยค่ะเอ้ยไม่ต้องพักไว้คืนนึงนะคะ
มันยากลำบากไงคะเด็กจิ๋ว
เขาไม่เขาบอกว่าตาก
ฮะ
ยังเขียนชอบเลยไหม
แดดพอแห้งแล้วก็เอามา แกะแล้วก็ต้องผึ่งวางไว้ให้มันแห้งเลย
ไม่เป็น ก็ลาไปนะคะฝาก subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะบ๊ายบาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเด็กจิ๋วคะ
ฮะคะ
จะรู้ไงว่ามันใช้ได้จริงอะคะสีช่องหนูอะคะ
ก็คือเดี๋ยวคลิปอื่นนะพิมพ์จะ
คลิปนี้เลยค่ะคลิปนี้เลยค่ะ
เออ เดี๋ยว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 น้องพิมพ์จะลองไปเขียน
เดี๋ยวนี้เลยค่ะไปหาไปหากระดานมาเขียนเลยค่ะไปไป
ร้านให้ดูนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะเดี๋ยวไปเขียนข้างนอกสวนนะคะ
ไปไปไป ไปไป
ช่วยคุณครู Prim มาแล้วนะคะเอ็มนักเรียน
อะไรคะ
ครูมีปากกาเขียน
อะไรคะ
ไม่ถูกเดี๋ยวครูจะเล่าเรื่องมาให้นักเรียนตอบนะคะ อ่านักเรียนไก่กับนักเรียนชี นักเรียนอู
จ๋า
เดี๋ยวครูจะเล่าเรื่องมาให้คุณตอบนะถ้าเกิดคุณได้คะแนนเต็มอันนี้เป็นแค่สอบนะตั้งใจสอบคุณไก่กับคุณขีดดูเธออยู่นะอ่ะเร็ว ข้อหนึ่งตัวอ่านโจทย์ในนี้เลยนะเดี๋ยวครูจะเขียนให้
อะไรคะ
ทำไมไม่ติด ไม่ติดนะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวครูเขียนในหนังสือให้ดูนะคะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วชอล์คที่หนูทำอ่ะ
ชอล์คคุณชอล์คคุณที่คุณทำกับคุณแม่ค่ะ
คุณครูคะไม่ติดเลยค่ะ
มันไม่ติดหรอคะ
ไม่ติด
ลองเขียนดีๆสิคะเดี๋ยวเอาสีม่วงเขียนสิ อ้าว
ติดแล้วเหรอคะไหนคะ
ติดแบบจางมาก
อ้าวแคมูลเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ไม่ติดนะ
เจ๊งนะคะสรุปชอล์คเรา มันไม่ติดนะคะคาดว่ามันจะแข็งมากดูดิมันขูดกระดานซะเป็นรอยหมดเลยเนี่ย
อาฟิลิปอ่านหนังสือในนี้เลยนะ
อ๋อจ้า
ข้อหนึ่ง
คุณครูคะ
จ้าอ๋อจ้าจ้าอะไรจ้าอ๋อ
นี้ฟิลิป
คุณครู
ค่ะค่ะ
คุณครูคะ ชอล์คที่เราอุตส่าห์ทำกันมาตั้งหลายวันตากแดดข้ามคืนมันเจ๊งค่ะ
ไม่ไม่
เราจะทำยังไงดีคะ
ไม่รู้จ้า เออแค่มูดขาที่พี่มุสาทำค่ะเจ๊งเหรอคะ
เจ๊งค่ะ มันเขียนไม่ออกเลยค่ะเนี่ย มันขูดกระดานเราเป็นรอย
มานี่
เดี๋ยววันหลังขอแก้ตัวใหม่นะคะ เดี๋ยวไปดูไปถามสูตรมาก่อนนะ วันหลังทำใหม่ เสียใจ
ไม่ต้องฟิลิปโควินี่ อย่าไปบอกคนอื่นนะ
คุณคุณครูเขายังไม่เลิกเล่นนะ
ฟิลิปครูวินี่อย่าเพิ่งนะ
อ่าอะไรคะอะไรต่อคะ
ครูวินี่
อันนี้กว่าคุณครูสอนบวกเลขได้ไหมคะคุณครู
โอเค
สี่บวกสี่ได้เท่าไหร่คะ
สี่บวกสี่ก็ได้แปด
โอ้สองบวกสองอะคะ
สองบวกสองสี่ไง
สิบบวกสิบ
สิบบวกสิบก็เป็นยี่สิบ
โอ้ไม่เก่งเนี่ยครับครูพิมพ์
ทำไม
แปดสิบสี่บวกยี่สิบหกค่ะ
แปดสิบสี่ ตายแล้ว ครูริมนะคะเครียดนะคะรับอยู่นะคะ อายด้วยค่ะไม่ใช่แต่เครียดอย่างเดียวนะอาย
อายเรื่องอะไรคะ
อายท่านผู้ชมที่แม่ทำไม่สำเร็จ